สวัสดีทุกคนกันนะครับ ว่าวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนปั๊มอีโมจิชาวต่างชาติกันนั่นเองนะครับ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ มีกี่ขั้นตอนนะก็ให้เพื่อนๆสามารถดูได้นะครับ ในคลิปวิดีโอเนาะ ก็อย่างแรกนะครับ เข้า Google นะครับ พิมพ์เว็บไซต์ KMM-TH นะครับ แล้วก็เว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะครับ ให้คลิกเข้าไปเลย อ่าก็ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านได้เลยนะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะ ถ้ากรอกครบทั้งสี่อย่างนี้แล้วนะครับ ให้ติ๊กสองช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับ อ่า พอสมัครแล้วลงชื่อก็ใช้งานกันเลยนะ นี่คือเว็บไซต์ เค เอ็ม นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะ มาที่หมวดหมู่หมวดหมู่ก็จะมีต่างๆเลยครับ มี Facebook นะครับ มี YouTube TikTok Instagram นะครับ ที่เป็นหมวดหมู่บริการแนะนำตรงนี้เนาะ แล้วก็มีต่างๆอีกนะครับ ที่ย่อยออกไปนะครับ สามารถทำรายการกันได้เลยนะตรงนี้ อ่ะ ก็อย่างผมก็มาปั๊มอีโมจินะครับ ก็จะเป็น อ่า เป็นไลฟ์โพสต์อีโมจิราคาถูกที่สุดตรงนี้นะ อ่า ก็จะมีต่างๆเลยนะครับ ก็จะมี หนึ่ง เอช เริ่มทันที ก็ราคาต่างกันออกไปนะครับ ก็ผมจะมาสอนอันล่างนะครับ เพราะว่ามันแถม สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็สามารถ เลือกได้เลย ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นโกดละกันนะครับ อันนี้ทำให้เพื่อนๆดูเนาะ พอเลือกแล้วนะครับ ก็มีคำอธิบายตรงนี้นะครับ ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลยนะ อันนี้เนาะ อ่ะ พออ่านแล้วนะครับ จะหัวข้อลิงก์นะครับ ลิงก์ก็ลิงก์โพสต์ของเรานั่นเองนะครับ ทำยังไงนะครับไปที่ Facebook ของเรานะครับ กด วันที่และเวลาของโพสต์นั้นนะ แล้วก็ปรับโพสต์เป็นสาธารณะนะครับ กดบันทึกเนาะ แล้ว Copy ลิงก์ด้านบนนะครับ แล้ววางได้เลย หัวข้อปริมาณนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ สูงสุด สองพัน นะ ก็ผมก็ขออนุญาตเอาขั้นต่ำแล้วกันนะครับ ค่าบริการขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ ห้าจุดแปดศูนย์ นะครับ เฉลี่ยแค่ หก บาทเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสามารถ กดสั่งซื้อได้เลยนะ ตรงนี้นะ อ่า ก็ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆงี้นะครับ แสดงว่าเพื่อนๆนะครับ ได้ทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ให้รออีโมจิขึ้นได้เลยนะ ง่ายๆเลยนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเองนะ แค่เลือกหัวข้อประมาณสี่หัวข้อเองนะครับ ง่ายๆเลย ก็ระหว่างรอนะครับ ผมขออนุญาต พาไปทัวร์เว็บไซต์นะครับ ก็เป็นประวัติการสั่งซื้อนะครับ การรหัสออเดอร์นะครับ จะอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็สถานะนะครับ รอการดำเนินการอยู่นะ และที่เหลืออยู่ ห้าสิบ นี่ก็คือปริมาณของเรานั่นเองเนาะ อ่า แล้วก็มีค่าบริการบอกนะครับ แล้วก็มีลิงก์นะครับ อ่า ลิงก์โพสต์ของเรานั่นเองบอกด้วยนะครับ ดีมากๆเลย ก็หัวข้อต่อไปกันนะครับ เป็นหัวข้อเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ช่องทางนะครับ สแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money นะ ก็เดี๋ยวผมสแกน คิว อาร์ Code ให้ดูนะครับ กรอกจำนวนเงินลงไป กดเติมเงิน หน้าต่างสแกนขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยนะ พอสแกนแล้วนะครับ จำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งขวามือบนตรงนี้เลยนะ ภายใน สามสิบ วิไม่ก็ หนึ่งถึงสอง นาทีเองนะ อ่า แล้วดูหัวข้อต่อไปนะครับ เป็นการบริการนะครับ การบริการก็จะมีต่างๆมากมายเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกสรรกันได้เลยนะ อันนี้ ก็ถูกใจอันไหนนะครับ ติ๊กดาวด้านซ้ายนะ อ่า ดูรายละเอียดด้านขวาตรงนี้นะครับ อ่า ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลย ถ้าไม่เข้าใจตรงบริการนะครับ หรือว่าออเดอร์ติดขัดปัญหาอะไรนะครับ สามารถติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะครับ เป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรง ช่องทาง ไลน์ นะครับ LINE at KMM-TH อ่า ใส่ขีดด้วยนะครับ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส ใส่แอดนำหน้าด้วยนะ อ่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่อยากแอดไลน์นะ หรือว่าไม่สะดวกจริงๆนะ ก็จะมีตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับ เป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะให้ทำการช่วยเหลืออยู่เนาะ เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ กดส่งตัวได้เลย ไม่ว่าเป็นเติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดนะครับ หรือว่าขอยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้เลยนะครับ ณ ตรงนี้เลย อ่า หัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy ลิงก์ของคุณนะครับ ส่งให้เพื่อนนะครับ อัตราค่าแนะนำนะครับ ก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ ต่อยอดที่เพื่อนฝากมาเลยเนาะ อ่า ก็เว็บไซต์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่มารีวิวกันนะ ก็เดี๋ยวผมไปดู อ่า อีโมจิผมก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างแล้วนะครับ เหมือนจะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เรื่อยๆนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นชาวต่างชาติเนาะที่มากดอีโมจิให้เราเนาะ อ่ะ จากเพื่อนๆคนไหนนะครับ อ่า ชอบนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าอยากจะปั๊มผู้ติดตาม ปั๊มไลค์ หรือว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สดก็สามารถทำการได้เนาะ การเพื่อนๆนะครับ ไปที่ Google นะครับ พิมพ์เว็บไซต์ KMM-TH นะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ